เทิงหลับเทิงตื่นมาสุดทาง ถ้ามาฮอดหน้างานแล้วบ่ได้หลับพี่น้อง บ่าวนนท์สิบ่ได้หลับ หนึ่งคือประสานงานทางเจ้าภาพ คือซุมื้อล่ะ บ่าวนนท์ก็เฮ็ดซุมื้อล่ะ มาฮอดหน้างานก่อน จะประสานงานเจ้าภาพ เรื่องข้าวเรื่องน้ำ เรื่องหม่องอยู่หม่องเซา หม่องหลับหม่องนอน หม่องจอดลุงจอดรถ ใช่พ่อ ใช่ ไว้นี่ก็ได้พ่อ รถมาฮอดนี่บ่ เอามาลงนี่ก็ได้พ่อ นี่ นี่ ข้อยสิถ่าอยู่นี่ อ๋อ นี่ นี่ พ่อบอกแกขับมานี่ ถอยมานี่ สุดปัง สวัสดี สวัสดีแม่วงเดือนด้วยครับ บ่าวนนท์แม่รัด แม่รัดยังบ่ฮอด แม่รัดไปจ่ายตลาด บ่าวนนท์มาฮอดก่อนนะครับ ไปประสานงานก่อน มาเด้อ เบิ่งฟรีเด้อแม่ สวัสดีจ้าลูกนนท์ แม่ก่อนที่มาครับ คนดังขอนแก่นอีหลี สวัสดีแม่สายฝน แม่ตุ้มติ๋มครับ บ่าวนนท์ โอ้ อยากเมือบ้าน ว่าซั่น อยู่ใกล้ๆ แม่นจังคิดฮอดบ้านเพิ่นว่า สวัสดีแม่ออน ณัฐพร แม่ศรีมาศ แม่ลุงทิพย์ แม่ลุง ลุงเพชร ลุงทิพย์ด้วยนะครับ มาถึงแต่เช้า บ่เช้าจังได้ ตำรวจอุบลสั่งเลิกเที่ยงคืนแม่เอ้ย ออกจากอุบลตี 2 เจ้าภาพเอาข้าวมาแล้ว จักหน่อยเดี๋ยวบ่าวนนท์ยกข้าวยกน้ำก่อน ถึงแล้วบ่าวนนท์แม่นครับ จะติดตามตลอด ขอบคุณครับ จอบเบิ่งเด้อ บ่าวนนท์พาจอบตลอด บ่าวนนท์เอาข้าวลงจากบึดก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบึดหนึ่งเด้อ พ่อมาลงทางนี้นะครับ ทางนี้แม่นครับ ทางพุ่นเพิ่นสิเอาขนลง พี่น้อง บ่าวนนท์ลงข้าวบึดหนึ่งก่อน เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งนะครับ เบิ่งบรรยากาศก่อน บึดหนึ่งเด้อ พี่น้อง บึดหนึ่งเด้อครับ
ยกของเด้อ เสบียงเด้อนี่ หลาย หลายปานใด เอาไปรุ่นเร็วๆ ถังน้ำเร็วๆ
บอกเพิ่นมายามเด้อ โอ้ ครับ สิถ่ายรูปนำเพิ่นไหม ขอบคุณหลายๆ พ่อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ พ่ออยู่ดอกพ่อ รอในกลุ่ม มื้อนี้มีกลุ่มไลฟ์สดในกลุ่มปิดครับพี่น้องนะครับ 120 บาท ทักไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์ครับ ทักไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ฟ้าวซื้อ ฟ้าวเข้ากลุ่มก่อนพี่น้อง อย่าไปซื้อช่วงมอสิใกล้ไลฟ์นะครับ มันสิดึงเข้ายากนะครับ ระบบอินเทอร์เน็ตแน่ ระบบล่มแน่นะครับ ฉะนั้นพี่น้องก็ต้องฟ้าวซื้อ ใครไม่แคร์บอสแคร์นะครับ ทักไปที่เพจบอสแคร์นะครับ ชมพูออร์แกนิก สารสกัดจากธรรมชาติ ว่าซั่นหัวหน้าเพิ่นว่า สามกระปุก 1,000 บาท มีบริการจัดส่งนะครับ สวัสดีแม่เอบัวเรียนครับ ปูสาด